สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับซึ่งแอปนี้นะครับนะก็เป็นแอปหนึ่งในที่สามารถถอนเงินได้เข้าบัญชีของธนาคาร แล้วก็สามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะซึ่งนะครับในส่วนคลิปนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน วิธีการสมัครสมาชิก แล้วก็แนะนำเมนูต่างๆ ในส่วนเบื้องต้นเนาะก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในแอปพลิเคชันแอปใหม่ล่าสุดนะครับ มีชื่อว่า XWorld นั่นเองนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่มาจากค่ายของ XWorld Lab นะ ก็มาจากค่ายเดียวกันของ c a s s i n ไม่ใช่ c a s s i n ดิ ของ Thai Daily ของในส่วนของ Thai Daily นะครับ แล้วก็ Go Daily แล้วก็ Tab Coin เนาะ เป็นแอปในค่ายเดียวกันของเขาเนาะ ซึ่งแอปนี้นะตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 500,000 ดาวน์โหลดนะครับ อายุ 3 ปีขึ้นไป แนะนำให้เล่นแอปนี้เนาะ แล้วก็พื้นที่ในการติดตั้งอยู่ด้วยกัน 47 เมกะไบต์นะครับ ใครที่จะเล่นแอปนี้นะครับก็มาตรวจสอบเวอร์ชัน Android ก่อนนะ ต้องเล่นในส่วนของเวอร์ชัน Android อยู่ที่ 7.1 ขึ้นไป ต้องเป็นระบบปฏิบัติการ Android 7.1 ขึ้นไป ถึงจะสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ใช้งานแอปนี้ได้นะครับ อัปเดตล่าสุดวันที่ 26 ธันวาคม 2566 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกันเลยนะครับผมนะ โอเคนะตามนี้เลยเนาะ ใครที่สนใจอยากลองเล่นนะ เป็นแอปใหม่นะ เพิ่งเปิดตัวมาเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ สามารถที่จะเข้ามาร่วมจอยกันได้นะครับ แอปนี้สามารถถอนเงินได้จริงนะ ก็ได้ดูรีวิวนะจากกลุ่มของพี่โดมนะ พี่โดม 213 นะครับ ก็ อยู่ในส่วนของสมาชิกนะครับในกลุ่มหน้าที่เขามา แปะไว้นั่นเองนะ ก็คือมาแนะนำเนาะ โอเคนะครับ ก็โอ้โห หน้าตาสวยงามมากทุกคนนะ บอกเลยว่า หน้าตาสวยงามมากของแอปนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการกดถัดไปนะขออนุญาตแคปหน้าจอนะ โอ้โห มันสวยงามจริงๆทุกคนนะ ให้เรานะครับนะกดคำว่าถัดไปตรงนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้คือของเมื่อกี้นะ ของเมื่อกี้นะครับ เขาก็บอกเมื่อกี้ผมไม่ทันได้ดูนะ แต่ว่าอันนี้เขาว่ารับโทเค็นเว็บ 3 อย่างง่ายเนาะ เล่นเกมสนุกๆ แล้วก็รับโทเค็นเนาะ แอปนี้นะมีเกมเยอะแยะมากมายทุกคนนะ มีเป็นเหรียญB แล้วก็ X แล้วก็เหรียญนี้นะครับผมนะมี 3 เหรียญในส่วนของแอปนี้เนาะ ซึ่งเราจะทำการสมัครสมาชิกได้ก็ต่อเมื่อนะ เรามี 3 บัญชีนี้นะ บัญชีแรกคือบัญชี Gmail นะครับ บัญชีที่ 2 คือบัญชี X หรือบัญชีของ Twitter บัญชีที่ 3 คือบัญชีของ Facebook นะ เราจะเลือกบัญชีไหนก็ได้ในการสมัครสมาชิกนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครจะเข้าสู่ระบบด้วย มือถือนะเบอร์มือถือน่าจะเป็นการเชื่อมโยงกับเบอร์โทรศัพท์เนาะแต่ผมแนะนำให้เราใช้งานผ่าน Gmail นะให้เราเลือกใช้ Google เพื่อดำเนินการต่อได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็เลือกการใช้งานผ่านในส่วนของGmail เรียบร้อย Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ให้เรากดยืนยันและดำเนินการต่อนะครับแล้วก็ อนุญาตสิทธิ์นะครับอยู่ด้านบนแล้วก็สิทธิการใช้งานแล้วก็ไปเปิดนะเปิดนะตรงนี้นะแล้วก็กดคำว่ารู้แล้วตรงนี้นะครับก็คือให้หาแอปแล้วก็กดคำว่าเปิดนะกดคำว่ารู้แล้วนะครับแล้วก็ไปเปิดนะครับตรงนี้เนาะ อันนี้คือยังไม่เปิดเนาะคือไปกรุณาเปิดใช้งานอนุญาตของ X นะครับผมก็คือไปเปิดก่อนนะครับอนุญาตของคุณ การอนุญาตของคุณจะถูก XWorld ใช้งานอย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือผมไม่แน่ใจว่ามันต้องไปอนุญาตตรงไหนนะครับผมนะก็เพราะว่าเป็นการสมัครสมาชิกครั้งแรกเนาะเดี๋ยวผมจะลองกดตรงนี้เพราะปกติมันจะอยู่ที่ข้อมูลแอปแล้วก็มาที่คำว่า อนุญาตนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองก่อนนะครับผมนะว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้หรือเปล่าในส่วนนี้นะครับก็ติ๊กถูกไปเลยนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็รอกดคำว่าตกลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นึงนะครับโอเคกดตกลงไปเลยนะแล้วก็มาเข้ามาใน X ใหม่นะแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็กดต่อไปโอเคทุกคนนะ สรุปว่านะเมื่อกี้นะผมนำแบบเมื่อกี้มันไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับผม โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ก็รู้วิธีแล้วทุกคนนะก็เมื่อเรากดเข้าไปปั๊บนะมันจะเด้งว่าก็คือว่าให้เรานะไปเปิดสิทธิ์ตรงนี้ทุกคนนะ แสดงบนหน้าจอหลักแล้วก็แสดงหน้าต่าง pop-up ขณะที่ทำงานในเบื้องหลังเนาะแสดงหน้าต่าง pop-up ตรงนี้นั่นเองทุกคนนะแล้วก็ ไปที่ตรงนี้ทุกคนนะ ไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าอยู่ไหนตรงนี้นะ อันนี้คือผมใช้ในส่วนของสมาร์ทโฟนที่มีชื่อว่า Xiaomi นะครับแล้วก็ มาที่คำว่าแอปนะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่าสิทธิการใช้งานนะครับ แล้วก็การอนุญาตอื่นๆนะครับแล้วก็พิมพ์นะในส่วนนี้เนาะพิมพ์คำว่า xworld นะ xworld นี่ทุกคนนะ มันไม่ขึ้นเนาะ น่าจะนี่ทุกคนนะ xworld เนาะ กดเข้าไปเลยนะแล้วก็กดตรงนี้ไปแล้วก็กดอนุญาตตลอดนะ กดเป็นอนุญาตตลอดนะครับโอเคเรียบร้อยทุกคนนะครับ จากนั้นมันก็จะเป็นการติ๊กถูกนะแล้วก็ให้เรากดเข้าไปเปิดเพื่อต่อนะตรงนี้นะ อันนี้ก็นับตรงนี้เลยนะแอปตรงนี้เลยกดเข้าไปเลยนะอันนี้ก็คือของเมื่อกี้ที่เราทำตอนแรกที่มันไม่ผ่านทุกคนนะติ๊กถูกไปเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็รอให้มันนับเวลานะจนเหลือศูนย์นะ จากนั้นก็กดคำว่าตกลงนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ให้เรานะครับตอนนี้เราสามารถเข้ามาในแอปได้แล้วนั่นเองนะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือทำตามที่เขา guideline ก่อนเนาะ หมายถึงแอปที่สามารถเล่นได้โดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลดกดตรงนี้ไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับเขาจะขึ้นเป็น B ทุกคนนะ use to earn คือใช้เพื่อสร้างรายได้เนาะคุณต้องมีสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ X Split เพื่อใช้สร้างรายได้ใน XWorld เนาะรับสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ X ก่อนนะครับกดคำว่ารับ X Split ตรงนี้เลยนะครับผมนะ จากนั้นก็นะมันจะพามาที่ตรงนี้แล้วก็เราได้รับเป็นไข่เนาะกดคำว่ายินดีด้วยคุณได้รับไข่สัตว์เนาะอัปเกรดสัตว์เลี้ยงของคุณจะช่วยให้คุณเพิ่มรายได้ใน XWorld ยิ่งระดับสัตว์เลี้ยงสูงเท่าไหร่รายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะกดคำว่ารับเลยตรงนี้นะครับจากนั้นก็หน้าการที่เราจะได้รับไข่นั้นนะครับวันนั้นเราก็กดที่เพชรนับจำนวนอยู่ที่100เพชรนะเป็นเลเวล1เนาะกดปั๊บนะเราก็ไปผสมกันตอนนี้เรามีเพชรประมาณนี้ทุกคนนะ จากเลเวล1เป็นเลเวล2นะ นี่ทุกคนนะกดปั๊บนะเราก็ได้รับเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นสัตว์เกิดใหม่อัปเกรด2เพิ่มรายได้บิลอยู่ที่ 0.50% เนาะอัปเกรดต่อไปได้เลยเนาะกดตรงนี้เลยนะครับถ้าเราจะอัปเกรดต่อไปนะครับอันนี้คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมนะเราก็ สามารถที่จะซื้อสัตว์เลี้ยงได้ต่อไปเนาะแบบนี้ทุกคนนะ แล้วก็จะสังเกตว่าตอนนี้นะผลพิวของเราก็จะลดลงนะ อัปเกรดเป็นเลเวล3ทุกคนแบบนี้เลยทุกคนนะอันนี้ก็เป็นเลเวล3เนาะ แล้วก็ดูสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องใช้นะครับเพิ่มรายได้ skill มากกว่า1นะครับผมยังไม่มีนะ ระดับปัจจุบัน3นะโอเคเดี๋ยวเรา <coughs> ทำการซื้อต่อนะครับ แบบนี้เลยทุกคนนะ แล้วมันจะหารายได้ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้กันนะครับ อัปเกรดต่อไปดูสัตว์เลี้ยงของเรานี่คือสัตว์เลี้ยงที่เรามีอยู่นะรายได้ตอนนี้จะเป็น 1.50% 1.60% เนาะแล้วก็กดใช้ ติดตั้งสัตว์เลี้ยงสำเร็จทุกคนตอนนี้นะของผมนะผมติดตั้งสำเร็จแล้วเนาะอันนี้คือร้านค้าทุกคนนะเราอยู่ในเลเวลที่4นะ นี่คือร้านค้าเนาะ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงของเรานะสัตว์เลี้ยงเกิดใหม่แล้วก็ ถ้าอันไหนที่มันมีราคาที่ไม่แพงเราก็ซื้ออันนั้นเลยเนาะ เหมือนเลเวล2คือจะแพงกว่านะเราไม่ต้องซื้อนะเราซื้อที่เลเวล1ต่อก่อนนะเราซื้อเลเวล1 2ตัวจะเท่ากับซื้อเลเวล2 1ตัวนั่นเองนะ โอเคนะครับตรงนี้นะอันนี้คือการเล่นเกมแล้วก็มีการจัดอันดับด้วยทุกคน แล้วก็ จะมีในส่วนของที่วางเนาะคือในส่วนสัตว์เลี้ยงของเราเนาะ แล้วก็ตรงนี้คือเพชรนะครับแล้วก็ตรงนี้คือ สัตว์เลี้ยงคืออะไรสัตว์เลี้ยงเป็นสิ่งมีชีวิตระดับต่ำใน XWorld คุณต้องมีสัตว์เลี้ยงหรือ Express เพื่อหารายได้จาก XWorld เนาะสัตว์เลี้ยงมาจากภูมิหลังธรรมดาและจะเป็นต้องเพิ่มเลเวลและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ระดับสูงนะสัตว์เลี้ยงสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะสัตว์เลี้ยงสามารถช่วยให้คุณเพิ่มรายได้บิลได้บิลตรงนี้นะครับสามารถที่ขายเป็น True Money Wallet ได้ทุกคนนะ ยิ่งระดับสัตว์เลี้ยงสูงเท่าไหร่ก็จะได้รับรายได้มากขึ้นเท่านั้นเนาะวิธีอัปเกรดสัตว์เลี้ยงก็เข้าร่วมเกมจับคู่สัตว์เลี้ยงเพื่อเพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงของคุณนะก็คือแบบเมื่อกี้แหละความแตกต่างระหว่างสัตว์เลี้ยงกับ Express นะสัตว์เลี้ยงได้รับได้ฟรี แต่จะช่วยเพิ่มรายได้บิลเท่านั้น ปริมาณที่เพิ่มขึ้นไม่สูงเท่ากับ Express Pet สัตว์เลี้ยงไม่สามารถเช่าหรือแลกเปลี่ยนได้ สัตว์เลี้ยงจะถูกติดตั้งตามค่าเริ่มต้น ซึ่งจะถูกลงจากม้าโดยอัตโนมัติตรงนี้นะ โอเคนะ แล้วก็ไปที่ร้านค้าแล้วก็จะซื้อได้นะ ก็ต่อเมื่อเรานั้นมีเหรียญตรงนี้เนาะ เพชรตรงนี้มากพอเนาะ แนะนำนะไม่ต้องซื้อทุกคนนะ ให้ซื้อตรงนี้มากดีกว่าเนาะ แล้วก็เราค่อยไปเปรียบเทียบใหม่นะครับ นี่ก็เป็นเลเวล3นะครับ แบบนี้เลยทุกคน โอ้โห ราคามันยิ่งเพิ่มขึ้นทุกคนนะ มันก็เหมือนกับเกมอื่นๆแหละทุกคนนะ ในส่วนนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นเลเวลที่ 5 ทุกคนนะ โอเค แล้วก็ได้มาอยู่ที่ 2.29% นะครับ ตรงนี้ทุกคนนะ จะสังเกตว่าเราจะได้เพชรนับครั้งละ 20% นะ ไอ้ 20 นี่ทุกคนนะ บวก 20 แล้วเพชรก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ อันนี้คือการเล่นเกมนะครับ โอเค ต่อมาอันนี้คือสัตว์เลี้ยงของเรานะ แล้วก็มันจะ หาเหรียญในส่งเหรียญลิงก์ตรงนี้นะ เหรียญตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ นำไปขายแล้วก็เป็นเงิน True Money Wallet ได้เนาะ อันนี้คือเป็นในส่วนของอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของการสร้าง wallet ทุกคนนะกดคำว่าสร้าง wallet นะ สร้าง wallet นะ รับเงินตรงนี้ฟรี 10 บาทตรงนี้นะ ไม่ใช่ 10 บาทหรือ10 เหรียญตรงนี้นะ โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็มาสร้างในส่วนของ wallet ของเราเนาะ ใช้ลายนิ้วมือเนาะ ผมจะใช้ลายนิ้วมือนั่นเองนะครับ ในการสร้างตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เซิร์ฟเวอร์บันทึกส่วนคีย์ แล้วก็โทรศัพท์จะบันทึกส่วนคีย์ต่อ รับไปนะครับ ยืนยันไป รับไปนะครับ แล้วก็เราได้รับมาแล้ว 10 บิลด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะ โอเค แล้วก็นี่คือรับรายได้ครั้งเดียวทุกๆ 2 นาทีนะ ทุกๆ 2 นาทีเรามากดรับตรงนี้นะครับผมนะ ทุกๆ 2 นาทีนะครับ สามารถเร่งความเร็วได้นะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกใน2คลิปหน้าเนาะ ตรงนี้คือผมจะแนะนำเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ ตรงนี้ทุกๆ 2 นาทีเราก็มากดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ดูกิจกรรมสวัสดี 1 อัน โดยไม่เลือกอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ รับบิลมากมายโดยทำตามข้อกำหนดของกิจกรรมนะครับ เป็นการทำกิจกรรม อ๋อ กิจกรรมของการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรับเหรียญบิลเนาะ ก็อันนี้คือเราอยู่ในหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็มีส่วนของการรับเหรียญฟรี แล้วก็การสร้างกระเป๋านะครับเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ในส่วนนี้คือ เป็นในส่วนของการแชร์นะ แชร์เท่ากับได้อยู่ที่ 442 ดอลลาร์ ผมคิดว่าไม่เยอะประมาณนี้ อันนี้คือประมาณหลักหมื่นบาทเลยทุกคนนะ น่าจะไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกนะ แบ่งปันผลประโยชน์ การลงบิลยิ่งเยอะ อันดับก็จะยิ่งสูงขึ้น คุณจะได้รับผลกำไรเวิร์ดมากขึ้นนะครับ ก็เป็นกิจกรรมของเขานะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจาะลึกใน2คลิปหน้าตรงนี้นะ อันนี้โทเค็นดิจิตอลที่หายากนะครับ อันนี้ค้นหารางวัล เข้าร่วมได้อ๋อเข้าร่วมได้ทุกคน แต่ว่าต้องใช้บิลด้วยเนาะ ผมขอไม่เข้าร่วมก่อน ขอศึกษาก่อนตรงนี้นะ ต่อมาก็คือเมนูอันนี้คือเมนูของการ เชิญเพื่อนทุกคนนะ นี่เมนูการเชิญเพื่อนเนาะ ก็มีให้เราเชิญเพื่อนกดคำว่าเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็แชร์ไปนะครับ แล้วก็อันนี้รหัสเชิญของเราเนาะ แล้วก็รางวัลการเชิญน่าจะได้ประมาณ34ดอลโอ้โห หลักพันบาทเลยเหรอ เดี๋ยวยังไงก็ต้องลองดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองเชิญเพื่อน ถ้าใครสนใจน่าจะลองใส่โค้ดของผมนะ ก็สามารถใส่ได้ขอขอบคุณทุกคนมาก ถ้ามีของเพื่อนใส่ของเพื่อนก่อนเนาะ ผมอยากรู้เหมือนกันมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือรางวัลประจำสัปดาห์ อันนี้รางวัลที่1นะ รางวัลอันดับ1ก็คือข้อ 1 คือรางวัลการเชิญ ข้อ 2 รางวัลประจำสัปดาห์เนาะน่าจะเป็นการแข่งขันนะครับวันนี้เราไม่ก็การทำภารกิจนะครับของการเชิญนะครับวันนี้เนาะ3คือค่าคอมมิชชั่นนะครับ มีค่าคอมมิชชั่นให้เราด้วยเนาะ การเชิญล่าสุดนะของเซิร์ฟนะโอ้โหเยอะมากที่คนเล่นเนาะเพราะเป็นแอปใหม่ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือเป็นรางวัลบิลเนาะคือรางวัลตรงนี้นะ จะมีเหรียญ USDT เหรียญ X แล้วก็เหรียญบิลตรงนี้นะ เหรียญบิลสามารถแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อย่างเช่นเราโหลดแอปนี้นะครับ โหลดแอปนี้เขาบอกว่าโหลดแอปนี้ปั๊บนะเราจะได้ประมาณ 10,000K 10,000 บิลหรือเท่ากับอยู่ที่ 1.63 ดอลลาร์นะ1ดอลลาร์63 เซนต์ด้วยกันเนาะเราก็ต้องทำอะไรบ้างในส่วนของแอปนี้ก็กดคำว่าเช็คตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกนะว่าเราต้องทำภารกิจอะไรบ้างในส่วนของการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับนี่ทุกคนนะก็คือนะครับชนะ 10 เกมติดต่อกัน แล้วก็ ชนะ 20 เกมติดต่อกันนี่ทุกคนตามนี้เลยเนาะ ถ้าแอปไหนให้เราทำการจ่ายเงินเนาะ หรือเติมเงินนะไม่ต้องทำทุกคนนะให้โหลดแอปอื่นๆนะครับ ต่อมาคือ Library เนาะอันนี้คือการเราโหลดแอปนะครับผมแล้วก็มี Arena การแข่งขันนะครับตรงนี้มันคล้ายกับแอปหนึ่ง มันคล้ายกับแอปหนึ่งนะครับผมนะที่มีชื่อว่ากามีนะมี Arena ด้วยทุกคนนะ โอเคนะครับ Library นะครับอันนี้คือเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่เราสามารถโหลดได้เนาะ มีแอปที่เราโหลดปั๊บแล้วก็ได้รับรายได้ด้วยเนาะอันนี้คือแอปที่เรา เพิ่งเล่นช่วงนี้นะก็คือเป็นแอปที่เรามีอยู่ณตอนนี้ทุกคนนะ เราจะไปโหลดแอปอื่นก็ได้มาติดตั้งในส่วนของ เครื่องของเราก็จะได้รับเหรียญด้วยนะถ้าเราโหลดแอปผ่านในส่วนของXWorld นั่นเองนะครับ ส่วน Speak ของฉันก็คือเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ แต่ว่าตรงนี้ระวังด้วยเนาะที่เป็น X Price แล้วก็ Speak Alpha ตรงนี้มันต้องเสียตังค์นะครับตรงนี้อย่าไปทำเนาะเราเล่นในส่วนของการหาเงินฟรีก็พอนะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนกระเป๋าตังก็คือเป็นกระเป๋าของเรานะ มีกระเป๋าโทเค็นนะ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ 20 นะบิลเนาะหรือเท่ากับอยู่ที่ 0.0324 ดอลลาร์นะตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็มี NFT ด้วยนะ แล้วก็ประวัตินะครับตรงนี้เลยเนาะ การถอนเงินคือตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าจะถอนเงินนะเราต้อง นำเงินที่เรามีอยู่นะ มาแลกนะครับตรงนี้นะ เป็นการขายนะครับ เป็นการขายให้กับ มีคนรับซื้อนะ เป็น True Money Wallet หรือเข้าบัญชีของธนาคารก็ได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวคลิปการถอนเงิน ผมจะมาทำอีกทีหนึ่งตอนที่สามารถถอนเงินได้เนาะ ก็แนะนำให้เราสะสมให้ได้ประมาณ 1-2 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็มาถอนเงินนะครับตรงนี้เนาะ นี่รายการแลกเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับอ๋อมีการแลกเปลี่ยนเป็นเพนเคสด้วยเหรอ โอ้โห สุดยอดนะแอปนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงก็เรามาเจาะลึกอีกทีหนึ่งกันนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะในการหารายได้ก็คือ เน้นการหาเหรียญบิลก่อนนะ แล้วก็เหรียญ USDT นะครับแล้วก็ X ตรงนี้เนาะ ก็ตรงนี้นะครับก็คือเป็นในส่วนการกรอกรหัสเชิญเพื่อนนะครับผมนะ สามารถมากรอกรหัสเชิญเพื่อนตรงนี้ได้นะครับผมนะ ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้เนาะรหัสเชิญเพื่อนเนาะ ก็ของผมก็คืออันนี้เลยนะครับ รหัสเชิญของผมก็คือ NBYR7E นะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ กดคำว่ายืนยันไปนะ ถ้าใครใส่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยตรงนี้นะครับ หรือนะครับถ้าใครอยากใส่ของเพื่อนก็ใส่ไปก่อนได้เลยนะครับผมนะ ก็อันนี้คือในส่วนของเชิญเพื่อนกรอกรหัสโค้ดกรอกรหัสเชิญเหรียญเกียรติยศโค้ดของขวัญอารีนาเข้าแฟนเพจ feedback ตั้งค่า แล้วก็ออกจากระบบนั่นเองนะครับผมนะวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มาอัปเดตนะมาแนะนำไม่ใช่อัปเดตออกมาแนะนำแอปพลิเคชันนับหาเงินฟรีมาใหม่นะเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตใหม่เรื่อยๆในส่วนแอปนี้นะผมมันน่าสนใจแล้วก็มีฟังก์ชันการหาเงินที่หลากหลายนั่นเองนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ